พอดแคสต์คุยไปเรื่อย ตอน 10 อันดับอาหารที่แพงที่สุดในโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยไปเรื่อยพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเปิดโลกกับเรื่องแปลกใหม่ น่าสนใจ ฟังเพลินแต่สาระแน่น วันนี้เราจะพาไปดู 10 อาหารที่แพงที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่แพงเฉยๆนะ แต่แพงแบบที่ต้องถามว่า กินเข้าไปแล้วบินได้ไหม <laughs> ไปครับ ไปดูว่าแต่ละเมนูมีอะไรบ้าง ทำไมถึงแพง แล้วคนกินเขากินเข้าไปเพราะอะไร อันดับที่ 10 Louis 13 พิซซ่า ราคา 12,000 ดอลลาร์ต่อถาด หรือราวๆ 380,000 บาท โอ้แม่เจ้า พิซซ่าธรรมดาก็ว่าอร่อยแล้ว แต่นี่คือพิซซ่าที่ไม่ธรรมดาเลยสักนิด พิซซ่าหลุยส์13 จากอิตาลี หน้าตาดูหรูหราเกินจะเป็นของกิน ปรุงโดยเชฟเรนาโตวิโอลา โดยใช้วัตถุดิบหรูที่สุดในโลก ทั้งชีสนมกวางแดงจากนอร์เวย์ ไข่ปลาคาเวียร์ 3 ชนิด กุ้งแดงจากซิซิลี และ lobster จากแคนาดา แถมยังมีการราดด้วยเกลือสีชมพูจากออสเตรเลีย และน้ำมันมะกอกที่อายุเกิน 100 ปี เสิร์ฟโดยเชฟส่วนตัวที่บินไปทำให้ถึงบ้าน พร้อมไวน์หรู และบริการส่วนตัวแบบ VIP อันดับที่ 9 Golden Opulence Sundae ราคา 1,000 ดอลลาร์ต่อถ้วย หรือราวๆ 32,000 บาท นี่คือไอศครีม ใช่ครับ ไอศครีม แต่ไม่ใช่ถ้วยธรรมดา เพราะมันถูกเสิร์ฟในแก้วคริสตัลพร้อมทองคำแท้แบบกินได้โรยด้านบน ใช้วานิลาจากมาดากัสการ์ ช็อกโกแลตหายากจากทวีปแอฟริกาใต้ และผลไม้เชื่อมที่แช่ไว้ในเหล้าหายากนานนับ 10 ปี เสิร์ฟพร้อมช้อนทองคำแท้ เมนูนี้โด่งดังจากร้าน Serendipity 3 ในนิวยอร์กที่ต้องสั่งล่วงหน้า 48 ชั่วโมง ใครจะกินต้องใจถึงนะ อันดับที่ 8 White Truffle and Gold Pizza ราคา 2,420 ดอลลาร์ต่อถาด หรือราวๆ 78,000 บาท พิซซ่ามาอีกแล้วครับ แต่รอบนี้เพิ่มความวิบวับไปอีกขั้นด้วยแผ่นทองคำเปลวแบบกินได้ แปะทั่วทั้งถาด วัตถุดิบหลักคือเห็ดทรัฟเฟิล white ซึ่งเป็นเห็ดที่หายากที่สุดในโลก และต้องใช้สุนัขหรือหมูค้นหาใต้ดินในป่าทางตอนเหนือของอิตาลี รสชาติหอมลึกซึ้งแบบไม่เหมือนใคร เสิร์ฟกับชีสบลีอายุหลายปี และน้ำมันมะกอกเกรดพรีเมียม บอกเลยว่า ถาดเดียวเท่าค่ามัดจำบ้าน อันดับที่ 7 Zillion Dollar Lobster Frittata ราคา 2,000 ดอลลาร์ต่อจาน หรือราวๆ 64,000 บาท ไข่เจียวธรรมดาอย่าคิดว่าเทียบได้ เพราะนี่คือไข่เจียว lobster ที่ปรุงด้วยคาเวียร์โอเซตราคุณภาพสูง และ lobster สดจากรัฐเมน วัตถุดิบทุกอย่างคัดพิเศษ ไข่ไก่ออร์แกนิก ฟาร์มเฉพาะทาง ครีมสด และเนยแท้จากฝรั่งเศส ทำในโรงแรมหรูในนิวยอร์ก และเสิร์ฟแบบล้นจาน กินแล้วไม่ต้องกินอะไรต่ออีก 2 วัน อันดับที่ 6 Fleur เบอร์เกอร์ 5,000 ราคา 5,000 ดอลลาร์ต่อเบอร์เกอร์ หรือราวๆ 162,000 บาท อย่าดูถูกเบอร์เกอร์เด็ดขาด เพราะนี่คือเบอร์เกอร์ที่มีเนื้อโคเบ A5 ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อที่ดีที่สุดในโลก เสริมทับด้วยฟัวกราสจากฝรั่งเศส เห็ดทรัฟเฟิลดำ และซอสพิเศษที่เคี่ยวด้วยไวน์ชาโตเปตรุส ที่ขวดหนึ่งราคาเป็นแสน เสิร์ฟพร้อมมันฝรั่งทองกรอบ และไวน์พรีเมียมระดับโลก เมนูนี้มีขายที่ร้าน Fleur ในลาสเวกัส และต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น อันดับที่ 5 Posh Pie ราคา 9,484 ดอลลาร์ต่อถาด หรือราวๆ 370,000 บาท เมนูจากออสเตรเลียที่นำของหรูทั้งโลกมายัดรวมไว้ในพาย มีทั้งเนื้อวากิวจากญี่ปุ่น เห็ดทรัฟเฟิล หอยเป๋าฮือ และ lobster สด ปรุงรวมกันแล้วห่อในแป้งกรอบ พร้อมโรยทองคำเปลวทั้งแผ่น ถูกเสิร์ฟเป็นพายส่วนตัวที่ต้องใช้มีดเงินตัด แถมยังมีการจับคู่ไวน์ที่ปรับรสให้เข้ากับพายในแต่ละคำ อันดับที่ 4 สมุนดารี คาสนาเคอรี่ ราคา 3,200 ดอลลาร์ต่อจาน หรือราวๆ 130,000 บาท ใครชอบอาหารอินเดียฟังไว้เลย แกงถ้วยนี้ไม่ธรรมดา มีทั้งหอยเป๋าฮือจากญี่ปุ่น ไข่ปลาคาเวียร์ กุ้งลายเสือจากเบงกอล และที่สำคัญคือก้ามปูอลาสก้าชุบทองคำแท้ เครื่อง spice ใช้จากอินเดียแท้ระดับจักรพรรดิและเสิร์ฟในถ้วยทองคำพร้อมโรยทองคำเปลวในซอส เครื่องกะหรี่ธรรมดาคงยอมแพ้แล้วล่ะครับ อันดับที่ 3 อัลมาสคาเวียร์ราคา 25,000 ดอลลาร์ต่อกระป๋อง หรือราวๆ 810,000 บาท นี่คือไข่ปลาคาเวียร์ที่หายากที่สุดในโลก ผลิตจากปลาสเตอร์เจียนอายุเกิน 100 ปี ซึ่งเชื่อว่าทำให้คาเวียร์มีรสชาตินุ่มลึกและหอมที่สุด บรรจุในกระป๋องทองคำ 24K ส่งตรงจากอิหร่าน มีจำหน่ายเฉพาะในบางประเทศทางยุโรปเท่านั้น กินทีต้องวางแผนชีวิต เพราะคำเดียวก็คือ หมดบัญชี อันดับที่ 2 The Frozen Hot Chocolate ราคา 25,000 ดอลลาร์ต่อถ้วย หรือราวๆ 810,000 บาท นี่คือช็อกโกแลตร้อนที่เสิร์ฟแบบเย็น พร้อมทองคำแท้ 23K ผสมลงในเครื่องดื่ม มีส่วนผสมของช็อกโกแลตหายากถึง 28 ชนิดจากทั่วโลก เสิร์ฟพร้อมท็อปปิ้งทองคำโรยหน้าด้วยเพชรเทียม และมีสร้อยทองแถมกลับบ้านจริง ๆ แถมยังใช้แก้วคริสตัลพร้อมช้อนทองคำประดับเพชร เมนูนี้กินแล้วเหมือนถ่ายโฆษณาหรูไปในตัวนะ และอันดับที่ 1 The Fortage Steel Fisherman Indulgence ราคา 14,500 ดอลลาร์ต่อจาน หรือราวๆ 470,000 บาท สุดยอดของหวานจากศรีลังกา ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพ ชาวประมงยืนไม้ริมทะเล คือขนมเค้กช็อกโกแลตผสมคาเวียร์และแชมเปญที่หายาก เสิร์ฟในจานแก้วพร้อมทองคำเปลว โรยหน้าด้วยผลไม้หายาก และข้างๆ วางเพชรแท้ขนาดเล็กไว้ให้เป็นของที่ระลึก เป็นของหวานที่กินแล้วอาจจะได้แหวนแต่งงานไปพร้อมกันเลยก็ได้ จะเห็นได้ว่าอาหารเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่เป็นเรื่องของประสบการณ์ และความหรูหราที่คนบางกลุ่มพร้อมจ่าย แล้วคุณล่ะ ถ้ามีเงินเหลือ 50,000 บาท จะเลือกกินเบอร์เกอร์ทองคำหรือไปกินข้าวไข่เจียวริมทางให้จุใจ อย่าลืมกดติดตามแชร์ต่อ และแวะมาฟังต่อหน้า คุยไปเรื่อย ที่จะพาคุณไปสำรวจโลกในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ